ปลากระพงผัดคื่นฉ่ายค่ะ เรามาดูว่าเราใช้อะไรทำบ้าง จะมีหอมหัวใหญ่ มีปลา กระเทียม ต้นหอม คื่นฉ่าย และที่เห็นในชามนั้นก็คือ เต้าเจี้ยวนะคะ เราจะมาแบ่งปลาค่ะ เป็นชิ้นๆ เราจะไม่ทำชิ้นเล็กมากนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเอาไปทอดเขาอาจจะแตกได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาเละ แล้วเราก็พอหั่นเป็นชิ้นเสร็จ เราก็จะเค้าเกลือหน่อยๆค่ะ เอาเกลือเค้าเขาไว้ แล้วทีนี้ก็จะมาจัดการหั่นหอมหัวใหญ่ วันนี้เราจะใส่แค่ครึ่งหัวเล็กก็พอค่ะ เนี่ยค่ะ พอหั่นเสร็จแล้วก็จัดใส่จานไว้เลยค่ะ แล้วเราก็จะ มาทุบกระเทียม กระเทียมรอบนี้เราจะไม่ตำให้ละเอียดนะคะ เราจะแค่ทุบ แล้วก็คื่นฉ่ายกับต้นหอมนี่ เราก็จะหั่นเป็น ท่อนๆแบบนี้ค่ะ เตรียมไว้เลย เวลาผัดจะได้สะดวกค่ะ ทีนี้เราก็จะไปทอดปลากัน การตั้งน้ำมันค่ะ ตั้งน้ำมันขึ้นแล้วก็เอาลงทอดเลย เราจะไม่ ใช้แป้งชุบเขานะคะ เราอยากจะให้แบบ แค่เหลืองอะค่ะ คือไม่ได้กรอบ ก็เลยไม่ได้ชุบแป้ง เขาก็จะมีส่วนที่แตกบ้างค่ะ แต่ถ้าชุบแป้งก็จะ ทรงจะแบบเป็นชิ้น ชิ้นสวย แต่ว่า เวลาที่มันเย็นมันจะเป็นแฉะๆ เราเลย ไม่ทำแบบนั้น เราเลยทอดเปล่าๆเลย เนี่ยค่ะ พอเขาเหลืองเสร็จเราก็เอาขึ้น แล้วก็ เอากระเทียมกับ หอมใหญ่อะค่ะ ลงไปผัดก่อน เนี่ยค่ะ ผัดจนกระทั่งหอมใหญ่เขา มีกลิ่นออกมาค่ะ คือพักหนึ่งเราก็จะใส่เต้าเจี้ยวลงไป นะคะ แล้วก็ผัดให้เต้าเจี้ยวกับ หอมใหญ่นี่เข้ากัน ตอนนี้พอเข้ากันเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเติมน้ำซุปลงไปค่ะ เนี่ย ตอนนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนการปรุงแล้วนะคะ เครื่องปรุงเราก็จะมี น้ำมันหอยที่ใส่ลงไปเมื่อกี้นี่เป็นน้ำตาล แล้วก็น้ำมันหอยหน่อยนึง แล้วเป็นซีอิ๊วขาวอีกหน่อยนึง เพราะว่าเต้าเจี้ยวเราเค็มอยู่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวน้อยหน่อยค่ะ ตอนนี้ก็เอาปลาที่เราทอดลงไปเลย เนี่ยค่ะ แล้วก็ผัด ช่วงนี้เราก็ชิมได้เลยนะคะว่าโอเคหรือยัง เนี่ยค่ะ แต่ถ้ายังไม่เค็มนะคะ ก็ให้เติมซีอิ๊วขาวอีก แต่ของเราเนี่ยพอดีละ เราก็จะโรยคื่นฉ่ายลงไปเลยค่ะ แล้วผัดสักพักหนึ่งก็เอาเข้าขึ้นได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ หอมมากเลยค่ะ จะหอมคื่นฉ่ายมาก ตอนนี้เราก็ จะไปจัดใส่จานแล้วล่ะค่ะ จัดใส่จานเลย แล้วมาดูหน้าตากัน นี่ไง ปลาผัดคื่น